วันนี้ถึงรอบเก็บผักแล้วค่ะ ถึงรอบเก็บผักทีไรใจฟูทุกทีเลยค่ะ แต่ก่อนเก็บแอมขอเซลฟี่ไว้ก่อนนะคะ วิถี creator อย่างเราอดไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะผักสวยงามมากจริงๆค่ะรอบนี้ จริงๆแล้วก็เป็นคนชอบถ่ายรูปด้วยนะคะ ไม่ได้อวดไม่ได้โม้ใครนะ แต่มันคือความสุขเล็กๆของแอมเองนะคะ ที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น creator ด้วย หลายคนอาจจะมองว่าขี้โม้บ้างล่ะ ก็แค่ผักบ้างล่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับแอมมันคือความสุขเล็กๆของเรานะคะ มันคือความภูมิใจด้วยนะคะ เพราะเราดูแลเขาตั้งแต่เป็นต้นกล้านะคะ วันไหนแดดร้อน วันไหนฝนตกเราก็อยู่กับเขาทุกวัน ดูแลเขาทุกวันนะคะ จนโตมาได้สวยงามขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่ผักนะคะ แต่มันคือความตั้งใจ คือความใส่ใจที่เราใส่มันลงไปในทุกๆต้น ในทุกๆใบของผักใน farm เลยค่ะ แต่ตอนเก็บระวังนิดนึงนะคะ เบามือนิดนึง เพราะว่าน้องหักง่าย น้องกรอบมากนะคะ ดูนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลย รอบนี้กรีนโอ๊กนะคะ แต่บางรอบนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับอากาศด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความเอาใจใส่ดูแลของเรานะคะ มันถึงจะขึ้น มันถึงจะโตให้ได้สวยงามขนาดนี้นะคะ อันนี้ฝนตกเกือบทุกวันได้ต้นขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่รากยาวมาก รากสวยด้วยนะคะ รอบนี้ไม่มีราจุดเลยนะคะ สวยมากเลย วิธีการเก็บผักสลัดนะคะ แนะนำให้เก็บช่วงเช้านะ มันจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ผักจะได้น่ากินด้วยนะคะ ผักสลัดจะเน้นความสดกรอบนะคะ เป็นจุดเด่นของเขาเลย เดี๋ยวแอมเอาผักไปแพ็คในที่ร่มนะคะ ก่อนที่จะส่งผักให้ลูกค้าแอมก็จะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะคะ เพราะว่ามันจะมีขี้ฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็มาล้างให้ลูกค้าก่อน แล้วก็นำมาแพ็คแบบนี้เลยนะคะ วิธีการแพ็คก็แล้วแต่ใครถนัดเลยนะคะ ในส่วนของแอมจะชอบใช้วิธีการแบบนี้นะคะ มันจะช่วยลดอัตราการช้ำการหักของผักได้เยอะเลยนะคะ ถ้าใช้ถุงห่อแบบนี้ ก่อนที่จะเอาไปบรรจุลงในถุงนะคะ แล้วจากนั้นก็เอาใส่ในถุงได้เลยค่ะ ขนาดถุงจะเป็นถุงเย็นขนาด สิบสี่คูณยี่สิบสอง นะคะ ที่แอมใช้อยู่ เป็นขนาดครึ่งโลนะคะ ครึ่งกิโล นี่ค่ะ เราก็จะบรรจุลงถุงพับปากแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดหนังยาง แค่นี้ก็จบนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็นำส่งลูกค้าได้เลยนะคะ แค่นี้ผักต้นเล็กๆนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้แอมได้ เป็นรายได้จากสิ่งที่เรารักนะคะ แล้วก็รักในสิ่งที่ทำด้วยนะ แล้วก็มันก็เกิดความภูมิใจด้วยนะคะ แพ็คผักเสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะคะ นี่ในถุงประมาณที่ถืออยู่นี้เป็นถุงครึ่งโลนะคะ ราคาก็จะต่างกันไปตามพื้นที่ เดี๋ยวเราไปส่งผักกันเลยค่ะ